มาครับพี่น้องนี่แจ่วแซ่บๆครับพริกผงน้ำปลาน้ำปลาแดกใส่หัวหอมหน่อยหนึ่งหั่นหั่นหั่นหัวหอมใส่นะครับ นะครับ แล้วก็น้ำปลาหน่อยหนึ่งแล้วก็เติมน้ำตาลหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ มาดูมะม่วงของเราครับกำลังมันเป็ดเลยครับเดี๋ยวจะสับ อืม โอ้ย จะอิ่มน้ำลายก่อนที่จะได้กินหรือเปล่าเนี่ยนะครับ คนเรา <laughs> เอ้ยเป็นแต่แซ่บแต่นอพี่น้องแมวเอ้ย มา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 เด้อมาเด้อ ฝานลงไปครับ นี่มะม่วงกำลังมันเป็ดแล้วครับขณะนี้เขาเรียกว่ามันเป็ดนะครับออกสีอ่าออกเหลืองๆหน่อยนึงครับเนี่ยครับ ไอ้เขาเรียกว่ามันเป็ดนะนี่แหละแซ่บๆครับอืม กำลังเข้าแกนนะครับ อ่า ม่วงแก้วกำลังเข้าแกนนะครับอืม สับก่อนสับก่อน อืมนี่แหละที่มีอยากจะทำกินเองก็อย่างนี้แหละครับ เพราะอะไรครับรู้ไหม น้ำลายมันอิ่มน้ำลายก่อนไม่ใช่ไร กว่าจะได้กิน อืมเนาะ เป็นอย่างสี่เนาะอิ่มน้ำลายเจ้าของนี่ พยายามทำเข้าไปครับกินแบบบ้านๆกินคนเดียวก็ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมาย <laughs> เออ ขอให้หั่นได้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมนะครับ อย่าลนอย่าลนอย่าลน อือ อือ อ่า เอาแค่นี้เอาแค่นี้เอาแค่นี้อืมอ่ะแล้วก็ชงก่อนชงก่อน ช้อนไปไหนล่ะอืม อืม อืมอย่าบอกแล้วอย่าให้หิวอย่าให้หิวอย่าให้อยาก ครับ อืม เปรี้ยวแซ่บๆกันเลยเดียวครับอืม ไปกินคนเดียวไม่ต้องมากวิธีครับฮะ อืม จากคำใหญ่เผื่อท่านผู้ชมทุกคนแซ่บๆ แซ่บอย่าบอกกันเลยครับพี่น้อง ครับอธิบายให้ฟัง มุมนี้จะได้สวยหน่อย มาครับมามา อืมกำลังสวยๆแซ่บๆกันเลยทีเดียว ถ้ามันกำลังเข้าแกนอย่างเงี้ยกำลังจะห่อหุ้ม <coughs> แกนข้างใน <coughs> แล้วออกเหลืองๆหน่อย มันจะมันๆมันจะไม่เปรี้ยวมากนี่แหละของแซ่บ ถ้ากินแบบเม็ดยัง ปอกมาเห็นเม็ดเลยนั่นนะอันนั้นจะเปรี้ยวครับแต่อันนี้จะออกมันๆ เปรี้ยวเปรี้ยวมันๆเค็ม เค็มเค็มเผ็ดเผ็ด <laughs> ฮะคำใหญ่ๆเผื่อทุกคนทุกท่านอีกแล้ว รับรองความเปรี้ยวจี๊ดไม่ก็มีนะครับ มันจะพอดีพอดี จี๊ดจ๊าดเนี่ย ความแซ่บ <laughs> อืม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 จีจี กินแบบบ้านๆไม่ต้องอะไรมากมาย พริกน้ำปลาแดก น้ำปลาหน่อยนึง เกลือไอ้ น้ำตาลหน่อยนึงแล้วก็ สั่นหั่นหัวหอมใส่ อย่าบอกใครเลยแซ่บๆไปเลยครับ กินคนเดียวกลัวคนอื่นแย่ง <laughs> เอาลูกเดียวพอนะครับเนี่ยลูกเดียว ยังเหลืออีกลูกนะครับเนี่ย จี๊ดจ๊าดอย่าบอกใครเลยนะครับ แซ่บๆ ความแซ่บที่ไม่ปราณีใครครับ กลับมาจาก ยิงปลา อยาก อยาก แล้วก็สัญญาเอาไว้ ในการไลฟ์สดว่าจะทำให้กินกินให้ดูไม่ใช่ทำให้กินกินให้ดู <laughs> เอาใครขอจัดนะ สุดยอดครับพี่น้อง อืมอืมเอาพอเรียกน้ำลายแค่นี้พอนะให้ดูแค่นี้แหละอย่าเอาเยอะ <laughs> อืมอืมอืมพอได้อร่อยอร่อยกันนะครับผมนะครับบ๊ายบาย แซ่บๆจุ๊บจุ๊บ <laughs>